ไข่สองขีดเด้
เฮ็ดบ่นี่
อ่า วันนี้มาดู
ดีจัง
บ่ปันได
วิธี วิถีชีวิตของนักข่าว
อะไรคะ
สวัสดีก่อน สวัสดี เอฟ ซี หนูก่อน
สวัสดีค่ะ
ไอ้ทำไมกล้องมันมัวจังวะ
เออกล้องมัวมีคนดูป่ะมึงเนี่ยมึงให้กูสวัสดีเนี่ย
เออมีคนดูอะนี่พี่มีคนดูตั้งสองคนแน่
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ครัวออยนะคะ เชฟบะเอลยี่สิบหกหรือสามสิบห้า
เชฟออย
ไปเบิ่งไปเบิ่งอันไหนกันไปเบิ่งอันไหน
<laughs> อ่า
กำลังจะทำอาหารวันนี้มีแกงฟักทองค่ะ แล้วก็ไก่ทอดกระเทียม
แกงฟักทองแกงฟักทอง
ไข่เจียว
วันนี้เนี่ยมามั่วบ้านเขาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
มามั่วบ้านเขา
เดี๋ยวเราต้องทอดไข่ก่อนดีกว่าเพราะว่า
อ่า
มันจะได้
ทอดไข่นี่นี่นี่เดี๋ยวพาไปดูแกงฟักทองฝีมือเชฟออย
ทอดกระเทียมมันจะมีกระ อย่าง
กระเทียมอยู่
นี่
นี้ค่ะ
อื้อหือ ดูครับ แกงฟักทองใส่ไก่ฝีมือเชฟออย
กระเทียมเหรอกระเทียม
อื้อหือหอมทะลุจอไปเลยครับ
กระเทียมอยู่ทั้งโต๊ะ
ตัวเลย
หอมทะลุจอไปเลยครับ
นั่นเด็ก
นี่ เรามีแม่ครัวแล้วเราก็ต้องมีพ่อครัวด้วย
ใช่ค่ะจะได้กันแล้วค่ะ
นี
ทุกวันนี้ค่ะ
่
อยู่จนจะได้กันแล้วค่ะ
<chuckles> นี่
เป็นพี่น้องกันครับ
เปิดวาร์ปพ่อครัว
เฮ้ยเป็นพี่น้องว่ะ
ครับ
เนี่ยคืนแม่มึงอย่าบอกคำนี้กับกูเด้อ่
นี นี่ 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 สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ นี่วันนี้เรามาเปิดวาร์ป เปิดวาร์ปพ่อครัวดูสิ
เปิดวาร์ปก็มาว่ะ
เปิดวาร์ป เมื่อวานบอกว่ามีคนบอกว่าให้เปิดวาร์ปคนย่างไส้หน่อยนี่ อันนี้หน้าตาของคนย่างไส้นะคะ อืม
เดี๋ยวเพชรได้เดี๋ยวพวกนี้
อันนี้ทำอะไรกินเนี่ย
เอาพอดี
อันนี้ตำแตง
เชฟปอน
ตำแตงกับส้มตำครับ
เชฟปอนจะทำตำแตงให้กินนะครับ
ตำแล้วบอก ตำแตงตำมาทุกอย่างกินหมดแล้วเหลือแต่ตำหลวด
นี่เอฟซี บอกว่าพ่อครัวแซ่บแซ่บจริงหรือเปล่า
ต้องลองดูครับ
โอ้ พ่อครัวบอกต้องลองนะคะ พ่อครัวบอกว่าต้องลอง นี่ดูท่าตำซะก่อน อืม นี่วันนี้ใช้ปลาร้าของพี่ไม้ด้วย เหมือน
เดี๋ยวพี่ไม้ต้องเข้าแล้วแหละ
เออ เหมือนโฆษณาปลาร้าให้เขาเลยอะ ดู อ่า
หอมไหมคะคุณผู้ชม
นู่นน่ะทำอะไรครับ
นี่
ทอดไข่
นี่ อ่า เชฟออย เชฟออยทอดไข่แล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ อย่างหอม
อืม
เรามีของหวานด้วยนะนู่นของหวานเราเสร็จแล้วแตงไทย
ของหวานเป็นอะไร
เปิดดูสิ
เอาไม่ใช่ของหวานไม่ใช่ผู้ชายเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช
เธอก็ว่าไป
่ อ่า
อันนี้เป็นไข่เจียวโหระพา
ไหม้แล้ว ไหม้แล้ว ไข่เจียวโหระพา
ไฟแรงไปหน่อย ใช่
โอ้ อันนี้นะ ดำๆนี่ไม่ใช่ไหม้นะ แต่ว่ามัน อ่า
เราจะต้องสับให้มันสุกเนื้อในแล้วก็เดี๋ยวให้กรอบนิดนึงแล้วใส่น้ำมันข้างๆ
อ่า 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 จริงๆวันนี้ที่ไลฟ์สด จริงๆมันเป็นไลฟ์สดครั้งแรกอะเนาะ แต่ที่ไลฟ์สดให้ดูอยากให้ดูว่าแบบ เนี่ยวิถีชีวิตของนักข่าวที่มาอยู่บ้านกกอก
คือเราเราเราก็ไม่ได้อยากเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะการทำแบบนี้มันมันมันก็ไม่ได้ว่าใช่เรื่องดี
อืม
แต่เพียงแต่ว่ามันไม่มีที่อยู่
ใช่
มันไม่รู้จะไปตรงไหน
อืม
แล้วก็ถ้าระยะทางที่ไกลแล้วก็
ใช
ไกลจากตัวเมืองไกลจากที่พักไกลจากโรงแรม
่
เราก็เลยจำเป็นที่ต้องแล้วที่เนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวในบางหลาย
อา
ๆหลาย
อา
ๆ โมเมนต์เนาะแล้วก็หลาย
เออ
ๆ เรื่อง
ใช
เราก็เลยต้องอ่ยู่เกาะติด ซึ่งเราก็ได้รับอนุญาตจากคุณแม่
ใช่
ขอว่าทำกับข้าวขออยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ เหมือน เหมือนร้าน ร้าน ร้านกับข้าวที่นี่มันก็มีน้อยด้วยอะเนาะการที่แบบจะไปกินหรือว่าอะไรมันก็ต้องขับรถไปใกล้สุดคือเตางอย
ใช่ใช่
ประมาณ ยี่สิบ โล ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าโล
สามสิบ
สามสิบ โล มันก็ใช้เวลาแล้วแบบเราต้องทำข่าวกันตลอดอะเนาะมันก็เลยจำเป็นที่ที่เราจะต้องมามาอยู่ตรงนี้ มามั่วบ้านเขาเนี่ยแหละค่ะ
เออ กินบ้านมัน
อ่ามามั่วบ้านเขา นี่
อ่า อันเนี้ยเสร็จแล้ว
โอ้ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ่า ตอนนี้ไม่ไม่ได้กินแล้วไข่เจียวอันนั้นอะ นี่อันนี้เชฟปอน เชฟปอนจะตำแตง เชฟปอนจะตำแตงเนาะ อ่า
เชฟปอนตำแตงเหรอคะ
เชฟปอนตำแตง
อ่ะเอาไปหน่อยนี้
อ่า ตอนนี้ก็ได้ได้ไข่เจียวมาแล้วหนึ่งอย่างนะคะ
ไข่เจียวโหระพา
<chuckles> ไข่เจียวโหระพาที่คว่ำเมื่อกี้ ได้มาแล้วหนึ่งจาน อ่า นี่ก็เป็นอาหารเที่ยงของเรา อืม จริงๆเราอยู่ที่นี่กันตอนนี้ก็อบอุ่นมากเลย เพราะว่าอยู่กันเกือบจะทุกช่องเลยเนาะที่นี่
อยู่บ้านเดียวกันแต่ดูอยู่นะ
แม่ แม่ดูอยู่ใช่ไหม
นี่อยู่บ้านเดียวกันแต่ดูดูอยู่
นี่ อันนี้เราต้องมาบอกก่อนว่าที่เราทำกับข้าวเนี่ย เราก็ขออนุญาตแม่บ้าง ไม่ขอบ้าง ใช่ไหมแม่
อืม โกรธมากตอนนี้ทั้งหอมแล้วก็หิว
อืม <chuckles> เออ นี่เนาะ เออ จริงๆเราก็ แบ่งกันซื้อของมานะคะ ซื้อของมาวันนี้พี่ออยก็รับหน้าที่ พี่ออยช่องสามเมื่อตะกี้นี้ก็รับหน้าที่เป็นคนไปจ่ายตลาดมา แล้วก็เอามาทำด้วย
ทำ ทำให้กินด้วย
อ่าทำให้กินด้วย แต่วันนี้เวรช่องแปดก็จะเป็นเวรล้างจานค่ะ
แม่หุงข้าวแล้ว
เอาแม่หุงข้าวแล้วแม่ก็ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วนะคะ
อืม <laughs>
อ่า
อ๋อแม่ทำของหวานด้วย
แม่ทำอะไรของหวานวันนี้
แตงไทยของหวานแตงไทย
นี่แม่ทำเองเลยเหรอ
อืม
ทำยังไงบ้างแตงไทยเนี่ย
โหมันยากมากนะกรรมวิธีโคตรยุ่งยากเลยบอกไม่ถูก
อ่า
แต่เสร็จแล้วแหละแป๊บเดียว
เอาจะเสร็จแล้วเนาะ ก็แค่ผ่าแตงไทย
ใช่
แล้วเราซื้อน้ำกะทิมาใส่
<laughs>
อันนี้ อ่า
เออ
แม่แม่ทำของหวาน จริงๆมาไลฟ์สดวันนี้ก็ ไม่ไม่ได้อยากที่จะไลฟ์เท่าไหร่เนาะ เพราะว่าจริงๆเราก็ทำงานด้วย
อืม
บางคนอาจจะมองว่ามันมันอาจจะไม่ดี ไม่เหมาะสมหรือเปล่าในมุมของนักข่าว
อืม เออ
แต่ว่าวันนี้ก็เรียกว่าภารกิจที่บ้านกกอกมันก็เกือบที่จะสิ้นสุดแล้ว เรานักข่าวก็คงอีกสักวันสองวันก็น่าจะต้องขอตัว
เออ
กลับพระนครเนาะ
อยากให้เห็นความอบอุ่นนะ
เออ เราก็อยากให้เห็นว่าจริงๆเบื้องหลังการทำงานของเราถามว่าอยู่ที่นี่สบายไหม ก็
ไม่สบาย
ก็ไม่ได้สบาย เพราะว่า
ไม่มีที่กินข้าวด้วย
ไม่มีที่กินข้าว อันนี้คือประเด็นหลักเลยแล้ว
ร้านอาหารไม่มี
ใช่ๆนี่ถามแม่ได้เลยว่า ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ทำกับข้าวกินก็คือร้านค้าแถวเนี้ยก็ก็ไม่ได้มี ในบ้านกกอกนี่มีไหม มีร้านนึง
ไม่มีค่ะ
มีร้านนึง มีร้านพี่พิมพ์เนาะ
อ๋อ
เปิดบ้างไม่เปิดบ้างอ่า
อืมเปิดบ้างไม่เปิดบ้างบางวันก็คือฝากท้องไว้ก็ไม่ได้กินอ่ะ
อ่าพี่เขา อ่า พี่เขาเปิดบ้างไม่เปิดบ้าง เขาก็มีภารกิจอย่างอื่นเนาะ มีแบบเขาต้องไปทำงานอย่างอื่น ไปไร่ไปสวนไปอะไร โอ้เนี่ยโดนเรียกอีกแล้วนะ
เดี๋ยวไปเอาไข่เจียว
ไปเอาไข่เจียวก่อนนะ อ่า
อันนี้ไม่ตกนะ
อันนี้ไม่ อันนี้โอเค อันนี้ไข่เจียวจานที่สอง ถามว่าทำไมต้องทอดเยอะ เพราะว่าอยู่ที่นี่ตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ทีมได้นะคะ ก็เลยต้องทอดเยอะไข่เจียวพี่ออยก็จะไม่ไหม้หน่อยดูสิ
เอาซิมโหลด
น่าสงสาร น่าสงสารคนกินมากเลยแหมก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจ อย่าง อย่างที่บอกวันนี้ ที่ไลฟ์สดก็อยากให้ อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพเบื้องหลังของทีมข่าวหลังจากทำงานเสร็จแล้วก็ ก็มารวมกัน มารวมกันอยู่ที่นี่ นี่ มีกล้วยมีอ้อยให้กินด้วยที่นี่
ตั้งแต่ได้พินเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วนะ
เดี๋ยวยังเป็นนักข่าวอยู่
<laughs>
<laughs> พี่ชายก็ว่าไป ยังเป็นนักข่าวอยู่ ยังอยู่ช่องแปดเหมือนเดิม เออ นั่นแหละ ก็มาเล่าสู่กันฟัง จริงๆ จริงๆอยากจะเล่ามา มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะว่า แนนอยู่ที่นี่ตั้งแต่ ตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาปีที่แล้ว สิบสี่ พฤษภาปีที่แล้วที่เข้ามาที่บ้านกกอก ตอนนั้นไม่รู้เลยว่ากกอกคืออะไร จับ จี พี เอส มา มามั่วๆมากเลย แล้วก็มาถึงนี่ตอนเย็น มาถึงนี่ตอนเย็นก็ ตอนแรกคิดว่าแค่จะมา NanzCheck-In ไว้สำหรับการทำงานวันต่อไป แต่ก็พอมาถึงปุ๊บ วันนั้นเป็นวันที่มีการเจอรองเท้าน้อง มีคนเจอรองเท้าน้อง แล้วก็มีการเข้าไปขึ้นไปขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ เพื่อที่จะไปค้นหาแล้วก็เจอศพของน้องชมพู่ วันที่ สิบสี่ พฤษภาแนนอยู่ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึง น่าจะตีสองตีสามได้ แล้วเราก็ไม่รู้ทิศทางของที่นี่ว่าบ้านกกอกอยู่ที่ไหนใกล้อะไร อ่า เราก็เลยตอนนั้นจะไปพักที่ในเมืองมุกดาหาร จู่ๆก็มีคนแนะนำว่ามุกดาหารมันไกลมาก ทั้งๆที่ที่นี่ก็อยู่ในเขตจังหวัดมุกดาหารนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันไกลมาก เราก็อ้าวแล้วเราจะไปพักที่ไหน อ่ะ ก็เลยไปพักที่ในเมืองสกล อ่ะ ไปพักในเมืองสกล อ่า หลังจากนั้นก็ สิบสี่ พฤษภาปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ก็วนเวียนอยู่ที่นี่แหละค่ะ
หอมบ่
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู มันก็เป็นแค่เบื้องหลัง เบื้องหลังของผู้สื่อข่าวที่เนี่ย ดูสิ ใช้ชีวิตกันแบบนี้เลย อันนี้คือเรื่องจริงไม่เฟก
โอเคกับตื้มตื้มหมดที่แข็งโลกก็จะหอม
เรื่องจริงไม่เฟกไม่แกล้งกัน นี่ ใครทำกับข้าวได้ก็ทำ ใครทำไม่ได้ก็รอล้างจาน
ใช่
อืม เพราะว่าเมื่อวานนี้เจ๊ออยบ่นไปแล้วค่ะ เจ๊ออยล้าง พวกมึงกินไว้แล้วก็ให้กูล้าง
ใช่ค่ะดิฉันทำหมดเลยค่ะเหมือนเป็นคุณแม่
<laughs> อันนี้นะคะ
แล้วก็ตื่นเช้ามาก็จะบ่น
อ่า
เหมือนเป็นคุณแม่นี่ถ้ามีโทรศัพท์มีกลิ่นแน่จะได้รู้ถึงความหอม
นี่ อันนี้อะไรนะ
ไก่ทอดกระเทียมค่ะ
ไก่ทอดกระเทียมนะคะไก่ทอดกระเทียม
ไก่ทอดกระเทียม
นี่
ใช่เราก็
มามา มากินข้าวด้วยกัน
มาเด้อ
มาเด้อ อ่า มีอาหาร <laughs> มีทั้งอาหารไทย อาหารอีสานวันนี้
ถ้าอยากแซ่บกว่าส้มตำก็ตัวดิฉันนี่แหละค่ะ
ไอ้ยา ถ้าอยากแซบกับเชฟนี่ได้หรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะครับ
เชฟถ้าถ้าอยากแซบกับเชฟนี่ได้หรือเปล่า
ได้ครับไม่ติดนะครับ
ไม่ติด <laughs> เชฟบอกว่าไม่ติด อ่า นี่นะคะ นี่พี่ปอน พี่ปอนเป็นผู้ช่วยช่างภาพของช่องแปด ก็มีฝีมือในการทำอาหาร นี่วันนี้พี่ปอนจะโชว์
ขอลองยาก่อน ขอลองก่อน
อ๋อ อันนี้เสร็จแล้ว อ่ะแม่ลอง
เพชรได้ไหม
ฮะ
มา
เผ็ดบอก
อันนี้อะไรเนี่ย ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
อ่า แม่ แม่จะเป็นคนทดสอบตำบักหุ่ง
แต่ข้าวมันยังร้อนอยู่นะ
อ่า
นั่นแหละใส่พวกเขาห่อนน่ะ
ตำแตง
อ่า มีคนบอกหอมมาถึงสวิตเซอร์แลนด์เลยนี่ เดี๋ยวแม่ลองให้
ได้ครับ
แม่ test ให้
ขอเป่าก่อนนะ
แม่บ่แซ่บต้องบอกว่าแซ่บเด้อ
ตอนนี้เราอยู่กันทั้งหมดกี่ช่อง สี่ สี่ห้าช่องเลยค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างแม่
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย อื
ตามอีกมื้ออื่นจะกลับกรุงเทพแม่นบ่
ม <laughs> เออ นี่
เคล็ดลับเคล็ดลับอยู่ที่ไหน
เอ่อผงนัวครับ
ผงนัว
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
เชฟบอกว่า
ครับใส่ใส่หลายแซ่บหลายครับ
อ่าผลลัพธ์อยู่ที่ผงนัว
อันนี้โกรธนักข่าวมากนะ
อ่า
คือหอมอยู่ตั้งนานแล้วนะ
อืม
ไม่ยอมกินสักทีมากินเถอะ
อืม วันนี้แม่บอกว่า
อาจารย์แตงมาพี่
แม่ แม่รอกินข้าวตั้งแต่เช้า เพราะว่าคือจริงๆวันนี้เรานัดกันว่า เดี๋ยวเราซื้อกับข้าวมาทำกินดีกว่า เพราะว่ามัน มันไม่ค่อยมีที่ซื้อกิน
นี่
อ่า
อันนี้ฝีมือแม่
อันนี้ <laughs> โอ้ฝีมือแม่นำเสนอ เอาเขาอยาก เขาอยากโชว์ ให้เขาโชว์หน่อย
นางทำไอ้นี่เด้อ
อ่า
อื
พี่เพิ่นทำ
ม
อันนี้ทำยังไงบ้าง
ของหวานเด้อ
อ่าเขาเรียกว่าอะไร
ปอก
ซอยซอยปอกแตงแล้วก็ตัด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 ลง
<laughs> เออ อันนี้นะ
มันยากมากนะ
อ่า
มันยากมาก
วันนี้นักข่าวทำของคาว แม่ก็ทำของหวานนะ ส่วนไอ้พวกไม่ทำอะไรเลย ก็รอล้างจานนะครับวันนี้ รอล้างจาน นี่นี่เดี๋ยวเรามาดูนี่ดีกว่า ดูเชฟปอนตำแตง
มีตำบักถั่วด้วยเด้อ
อ่า เชฟปอนตำแตง นี่เราต้อง ต้อง ต้องฝานแตงแบบเล็กๆแบบนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่อันนี้มะละกอครับ
อ๋อ อันนี้มะละกออยู่
ยังไม่ถึงคิวแตง
ใช่ยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึงคิวแตง
ยังไม่ถึงคิวแตงครับ
เดี๋ยวดูนะ เผื่อใครจะรับพี่ปอนไปเลี้ยงตำส้มตำเป็น อืม
เผ็ดนี้เผ็ดนะ
วันนี้ไม่เอกทีมช่องวันมันไปไหนวะ
อ่า ดูท่าตำก่อน
นั่นแน่ไอ้กิ๊กไปไหน
กิ๊กบอกว่าเดี๋ยวมา
มันจะมาทานกินข้าวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทรเรียกน้อง นี่เราก็อยู่กันแบบนี้เนาะ ใครไม่เห็นใครก็โทรเรียกกันมากินข้าว
อยู่ทุกช่องนะ
อยู่ทุกช่อง แม่รู้สึกไงบ้าง รำคาญไหม รำคาญนักข่าวไหม เวลามันมาวุ่นวาย เอาจริงๆ เออ ไหนๆแบบ เดี๋ยว เออ เดี๋ยวเราก็กลับบ้านแล้ว
นี่เสียงเขาขู่อยู่
อ๋อ เขาขู่อยู่
เขาขู่อยู่
เออ แม่เอาจริงๆรำคาญไหม เช้าเปิดประตูบ้านมาก็เจอแต่นักข่าว กลางวันเดี๋ยวก็มาอีกแล้ว
จะให้ตอบจริงๆไหม
เออ ก็เอาจริงๆ
ถ้ามาทำให้กินก็โอ้อยู่นะ
อ๋อ มาทำให้กินก็เออ
ทำกับข้าวไม่เก่ง
เออ น้องแนนเป็นคนจังหวัดไหน เป็นคนกรุงเทพค่ะ แต่ว่าสำเนียงก็จะเหน่อๆหน่อยเนาะ จนคนเขาก็สงสัยเหมือนกันว่า
มาอยู่นี่นานแล้ว
อยู่จังหวัดไหน อ่า
มาอยู่กกอกนานก็เลยเหนื่อย
แม่แม่เอาจริงๆแม่รู้สึกยังไงกับนักข่าวแบบว่า เรารำคาญไหม เรารู้สึกยังไงแบบบางทีมาถามในคำถามที่เราก็ไม่อยากตอบอะ
อบอุ่นนะ อันนี้คือ ไม่ประจบประแจงไม่ประดิษฐ์คำพูดนะโอ้
อืม
คือทุกช่องนะที่อยู่ที่บ้านแม่คือทุกช่องเลย ไม่เกี่ยงว่าจะเป็นช่องโน้นช่องนี้ช่องนี้ไม่ดีกับช่องโน้นช่องนี้ดีกว่าอะไรพวกนี้ไม่ไม่มีเลือกค่ะ
อืม อืม
ทุกคนดีกับแม่หมดเลย
อืม
พอเราเกิดปัญหาทุกคนก็ช่วย
อา อา
ดีมาก
อ๋อ นี่ก็เป็นความรู้สึกของแม่เนาะ อาจจะแบบ อาจจะยังพูดไม่หมดว่า โอ้ ก็รำคาญพวกเจ้าเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย เนาะ
ๆ เราอยู่ด้วยกันแบบนี้มานานแล้วเป็นปีแล้วนะคะไม่ใช่ไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียว
อืม อืมเป็นปีแล้ว อืม ใช่ จริง ๆ ก็หน้า หน้าคุ้นตาหมดเนาะแม่เนาะ เพราะทุกคนก็วนเวียนมานี่ก็ไม่ ไม่ ไม่ต่ำกว่า ห้า ครั้ง หก ครั้ง หรือบางคนก็เป็นสิบครั้ง
โอ้ดิฉันนี่แทบทุก
ครั้งหนึ่ง
เจ๊เจ๊อ้อยกี่ครั้ง?
แต่ละครั้ง
เจ็ด เจ็ดแต่ละครั้งนี่ก็ประมาณสิบวัน
อา
เจ็ดครั้งวนไปเจ็ดครั้งวนไปตอนนี้ลูกหัวลืมหน้าหมดแล้วค่ะ
โอ้ลูกผัวลืมหน้าแล้ว
ครั้งหนึ่งแม่ไม่ใช่แค่วันสองวันนะ
อา
ครั้งหนึ่งจะเป็นสิบอ่ะ
จนผมยาวอยู่จนผมยาว
เออน้องแนนเพิ่งไลฟ์ครั้งแรก ใช่ค่ะ แนนเพิ่งไลฟ์ครั้งแรกเนาะ นี่ก็ไลฟ์อยากให้ดูบรรยากาศเนาะว่าเราอยู่ อยู่กันยังไง นักข่าวอยู่กันยังไง
ขนม
ทำอะไรกันบ้าง เงี้ย ก็เราก็จะช่วยกันแบบนี้แหละค่ะ ช่วยกันแบบนี้เนาะ
ขนมด้วยอันนี้
เอาพี่จะตักคุณใจ
ใช่
อืม
ข้าวเหรอ
หน้างานเราก็
เดี๋ยวข้างนอก
ข้าวยังไม่เสร็จเลยรอแป๊บ
หน้างานกระทบกระทั่งกันบ้าง อะไรกันบ้าง แต่สุดท้ายก็ ก็ยังกินข้าวด้วยกันได้ค่ะ ยังนั่งตั้งวงกินข้าว มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
ไปแนน หยิบจาน
อ้าว โดนใช้แล้ว เดี๋ยวไปก่อนนะ
ไป
อา นี่ ไป
ความหิวไม่เคยปราณีใครนะ
อา
ไม่ได้ตามนานนะสิ
อา ตอนนี้อยู่บ้านแม่ ตอนนี้รอกินข้าวก็อยู่หลายช่องค่ะ หลายช่องมาก
นี่ดูก่อนเชฟเขาทำเองระดับ
ๆ หลายช่องมาก ๆ
คุณแนนรับยาช่วงไหนอะคะ
คุณแนนรับยาช่อง แปด ตอนนี้ ช่อง แปด เรียกตัวแล้วตอนนี้ ล ถามว่ามาไลฟ์ทำไม เฮ้ย จริง ๆ เรา เราจะบอกว่าเราไม่ได้ไลฟ์ในฐานะยูทูบเบอร์นะ เอาจริง ๆ นะ อันเนี้ยเรา เราไลฟ์ในฐานะอะไรดีอะ ไลฟ์ในฐานะนักข่าวนี่แหละเออที่แบบ
ไหมดูก่อน
เราอยากให้เห็น
อยากให้เห็นความ
เออ เราอยากให้เห็นแบบว่าเราใช้ชีวิตกันอยู่ยังไง อะไรอย่างเงี้ย เออ เราไม่ได้แบบ ไม่ได้สร้างคอนเทนต์หาเงินน่ะ
แบบเราได้ถึงแล้วเนี่ย
อืม นี่ มีช่องอมรินทร์ไหม จริง ๆ เมื่อกี้นัตตี้ไปไหนอะ?
กลับไปบ้านนู้นแล้ว
เออ นัตตี้ก็วน ๆ เวียน ๆ มา ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
มันไม่ถอน
อา นัตตี้ตอนนี้น่าจะไปกินข้าวอยู่บ้านแม่ถอน ตรงบ้านแม่ถอนก็จะมีนัตตี้ มีใคร มีพี่โจ้
มีอมรินทร์ทั้งสามทีม
มีนัดปง อา นั่นแหละ ตอนนี้พ่อทำอะไรไม่ถูก เพราะว่าคนเต็มบ้าน พ่อบอกไม่รู้จะอยู่ตรงไหน ขออยู่ตรงนี้แหละ ขออยู่ เออ ขออยู่เงียบ ๆ ตรงนี้พ่อบอก อา ขออยู่รอกินข้าว อืม เข้าครัวอีก เที่ยงแล้ว บ่ายแล้ว ทุกคนน่าจะหิว เข้าครัวอีก
นี่เอาเอาเอาคลุกอันนี้ไหม
อา อา เมื่อกี้เห็นมีคนถามหาพี่ติ ตอนนี้พี่ติไม่มานะคะ พี่ติอยู่อุดร
เดี๋ยวมันก็มา
มาไหมวันนี้เนี่ย?
ไม่รู้เดี๋ยวมันก็มา มันบอกอยู่
อา
เอาเลยเอาเลยได้
แซ่บบ่เชฟ
ได้นะ
อ้อ ได้อยู่
รีเฟซมา
อา เชฟบอก
อ่ะอันนี้ไปไว้ในตู้เย็นหน่อยแนนเผื่อไว้ให้สดิ้งทอดกินตอนเช้า
โอเค อ่า นี่ก็บ้านแม่นะ นักข่าวก็วนเวียนมาได้ตลอด จริงๆจริงๆไม่เฉพาะแนนจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะบ้านแม่เนาะบ้านบ้านชาวบ้านทุกคนในนี้เนี่ย ก็นักข่าววนเวียนไปได้ตลอด ชาวบ้านกกอกก็น่ารัก ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับนักข่าว ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือ
ทำไมเอาใบมะกรูดเราเนี่ย
ตลอด อืม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณคนที่เข้ามาดูเนาะ อันนี้ก็เป็นการถ่ายเบื้องหลัง เบื้องหลังการใช้ชีวิตของนักข่าวให้ดู โอ้ คนดูสองร้อยยี่สิบหก เอ้ยสองร้อยหกสิบหกคนนะพี่ออย พี่ออยเออ
ได้แล้ว เขามาดูคุณออยหรือเปล่า
เออ อ๋อ มี มีคนบอกว่าแม่เปลี่ยนตู้เย็นใหม่ แม่เปลี่ยนตู้เย็นใหม่เพราะว่าเดี๋ยวให้ดูตู้นี้ ตู้นี้มัน <chuckles> แม่ แม่บอกว่ามันฮางแล้ว มันใช้งานไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันขอบมันพังหมดแล้ว
มันไม่มีความเย็นแล้ว
มันเก็บความเย็นไม่ได้ แม่ก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องซื้อใหม่
ทุกวันนี้ฉันจะแทบจะไม่ใช่นักข่าวแล้ว
อ่า ฉันเป็นอะไร
ทุกวันนี้ฉันเป็นแม่ครัวไทยบ้านกกอกแล้ว
<chuckles> ฉันเป็นแม่ครัว อ่า นี่นะ อยู่กันช่วยกันกิน ช่วยกันเก็บ ช่วยกันล้าง
แมน
อืม อ่า นี่ก็ เป็นเบื้อง
สภาพอากาศวันนี้อากาศดีมาก
เออ วันนี้กกอกจริงๆ กกอกอากาศดีมาก วันนี้กกอกแบบว่า
มันแบบครึ้มๆมันไม่มีแดดอ่ะ แล้วก็ตก่เย็นมาเดี๋ยวถ้ามีความชื้นมีฝนลงก็จะมีไดไอซ์จ้ะ
ใช อืม นี่ นี่ดูท่าเชฟตำก่อน ใครยังไม่มีแฟนยังไม่มีคู่ติดต่อเชฟปอนได้นะคะ นี่ เสียงตำสุดยอดเลย เอฟ ซี บอกเสียงตำสุดยอดเลย นี่ นี่ บ้านไหนยังไม่มีลูกเขยนะคะ ติดต่อได้นะคะ พี่ปอนช่องแปด <chuckles> ขายของ ตอนนี้ขายของแล้ว อ่า
ตักข้าวเลย
อะไรนะหมู
อ่า
นี่ไงแกงกำลังจะใส่หม้อเอาจานแตงแนนหยิบจานแตงมาหน่อย
ขอบคุณนะคะขอบคุณคนที่ติดตามตลอดเนาะ จิหยิบจานแตง อ่า หยิบจานแตง อืม เชฟปอนน่ารักจังลูก แม่มีลูกเขยยังคะ เชฟปอนยังว่างอยู่นะคะ
อ่ะ นี่เอาโชว์เขาหน่อยดิ โชว์หน่อยดิ ไก่ทอดกระเทียมอ่ะ
โอ้อ่ะอ่ะอ่ะคุณคนนั้นเขาอยากโชว์
นี่เสียงนี่คือ
อา
ไก่ทอดกระเทียมค่่ะ
ไก่ทอดกระเทียม ไก่ทอดกระเทียม
อ่ะเชิญค่ะ ผิดตะบูเอาไปสิ
อ่าอ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงมึง
อ่า พี่หมู อ่า นี่พี่หมูช่องสามนะคะ เราก็อยู่แบบช่วยๆกัน
ไม่เดี๋ยวจะเอาดักแด้ใส่
แบบนี้แหละค่ะ
จะมา
ช่วยๆกัน
แด้เอามา
อืม
ไว้กินตอนแรง
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูตอนอาหารขึ้นโต๊ะนะคะ ทุกคนก็จะไม่คุยกันเลย
เผื่อแกงนะครับ
ปราส
เอาโต๊ะก่อนไหม
ออกมา
แม่อะไรอร่อยบ้าง
อร่อยทุกอย่างเลย
แม่ใช่เปล่า
แม่เพิ่งกินตำแตงตำส้มตำแล้วก็ตำถั่วอันอย่างอื่นยังไม่กิน
<chuckles> เพราะว่าแม่ขี้เกียจทำกับข้าวเองใช่ไหม แม่ก็เลยพูดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่แขกแขกถ้วยทำ
อ๋อ แขกช่วยทำ อ่า
กินด้วยกับเขาเลย
อ่า แม่บอกว่ากินได้ทุกอย่างนะ เพราะว่า
ใครทำให้กินก็กินได้หมดเลย
ใครทำอะไรให้กินแม่ก็กิน แม่ว่าอย่างนั้น อ่า
มีใครมีภาพนิ่งพญานาคเต็มตัวไหมตอนถอดเปลือกแล้วอะ
อ่า
ถอนถ่ายหน่อย
นี่นะนี่เราก็นั่งกินข้าวกัน ข้าวกัน เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ เดินกินเดินตักเอาเลยนะ อยู่ที่นี่ อืม ชอบอันไหนก็ตักอันนั้น ไม่ชอบก็ไม่ต้องตัก เออ สดิ้งมากินข้าวเร็ว อ่า นี่นะ นี่ก็อยู่กันแบบ อยู่ เรียกง่ายๆอยู่กันแบบ แบบครอบครัวเนาะ อ่า ทำงานกันเสร็จแล้วก็กินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็ช่วยกันเก็บ เอากล้องไม่ชัด ทำไมกล้องถึงไม่ชัด สัญญาณมันตกเหรอ อ่า ดู พี่โอ แกงไก่เขาอร่อยไหม เอาเหรอ อืม พี่โจไม่มา พี่โจกินข้าวอยู่บ้านป้าถอนนะคะ ก็แบ่งๆกัน นี่ นี่ก็กินข้าว ก็กินกันง่ายๆนะคะ ใครอยากกินข้าวเหนียว อยากจกข้าวเหนียวก็นี่เลย
ให้พยาธิในท้องจะเลือกเอา
อ่า นี่
เจ้าไอแกงอร่อย
พี่นักข่าวผู้หญิงนั่งหันหลังคือใคร คือพี่เขี้ยว คือพี่เขี้ยว พี่เขี้ยวอยู่ไทยรัฐฝากติดตามพี่เขี้ยวด้วยนะคะ อันนี้อะไรเนี่ย
แกงฟักทองแกงเผ็ดฟักทองใส่ไก่ค่ะฟักทอง
แกงแบบใส่ใจไหม
ใส่ใจ <laughs> ฟักทองบ้านกกอกเด้อนี่แบบหวานแบบมัน
ใส่ใจ โอ้ฟักทองบ้านกกอก ไปเอาบ้านไหนมา
บ้านนี้แหละค่ะ
เอาบ้านนี้
ครั้งแรกเห็นมันอยู่ในใต้อยู่ใต้โต๊ะ
อ๋อ
ฉันก็เลยว่าฉันเห็นแล้วฟักทองเมนูแกงไก่ต้องมา
อ๋อ
โดยที่เจ้าของบ้านไม่รู้ค่ะ ว่าเราเอาฟักทองเอาเขา
นี่แอบเอาของบ้านเขามาทำด้วยโดยที่เขาไม่รู้
ใช่ค่ะ
อ๋อ แกงไก่ฟักทอง
เป็นไงอ่ะ ดีไหมอ่ะ
พี่บอลเสร็จยัง อ่า ตำแตง ตำแตงของพี่ปอน จะไปประชันกับแกงไก่ของพี่ออย ดูดู นี่ อืม กวาดให้หมดครก
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับตำแตง
อ่า
มา ไป กินข้าวกัน นี่ตำแตงฝีมือเชฟปอนพ่อกินข้าว
ขาไหม ก่อนเอาขาไหมนู่นขา
มากินด้วยกัน ไม่เป็นไรพ่อ มีคนบอกว่าแม่ครัวหัวเราะดังมาก
อะไรคะ
แม่ครัวหัวเราะดังมาก
มากินสิคะ
แม่ครัวหัวเราะอร่อยค่ะเขาเรียกแม่ครัวหัวเราะอร่อย อ่า
มาเริ่มมากิน
อ่ะตำแตง อ่ะ พี่ลงอันนู้นให้หน่อย อ่า โอเค เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะ ไปกินข้าวก่อน
ขอบคุณแม่ครัวก่อน ขอบคุณแม่ครัวก่อน
อ๋อขอบคุณแม่ครัวขอบคุณแม่ครัวก่อน
ขอบคุณแม่ครัวนะคะ
ขอบคุณ
อร่อยทุกอย่างเลย
อ่าอ่าอ่าแม่ขอบคุณหน่อย ขอบคุณเชฟ
ขอบคุณเชฟนะคะ เชฟช่องช่องสามนะ
อ่า
เจ๊ไม่สนใจอะไรแล้ว
อ้าวแล้วพี่ปอนล่ะ
แซ่บหลาย
แซ่บแซ่บแซ่บกินอ่ะ
พี่บอลอยู่ไหน
อ้าว พี่ปอนตำส้มตำไม่กินเนี่ย
จะหมดแล้วค่ะ
อ๋อจะหมดแล้ว
ยืนยันความอร่อยขอบคุณมาก
โอเคมีคนบอกว่าให้แม่กินข้าวเยอะๆนะ
ปักรอใช่ไหม
อร่อย
อ่า นี่มีคนบอกว่าแนนระวังเข้าประตูรถไม่ได้นะ <laughs> เออ เอาสิ
นี่คือผู้รู้จริง
อันนี้คือผู้รู้จริง
อืมเข้าประตูรถไม่ได้เลย
เอ้ยโอเค เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเข้ามากลับมาคุยกัน
อีปอนมากินอ่ะ
อีกครั้งหนึ่งโอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูค่ะ
อยากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อด้วย
เฮ้ยคนไหน
เอ้ย พ่อบอก พ่อพ่อเอาพ่อฝากให้หน่อย พ่อฝากให้หน่อย พ่อฝากให้หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแนนจุ ศูนย์ศูนย์แปดด้วยนะครับ
อ่า ขอบคุณค่ะ เอาตามพ่อบอกเลยนะคะ เอาตามพ่อบอกเลย โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหมูจะกิน
แม่แม่ ปัญหามันอยู่ที่ว่า แล้วเขาลงกันยังไง
หืม
เขาลงกันยังไง ออกกันก่อนออก